เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ เมื่อวันคืนได้ผันผ่าน ทุกสรรพสิ่งต่างเติบโตและแปรผัน เรื่องในคราก่อนที่เคยขนานนามและเล่าขานกันอย่างอื้ออึงเกี่ยวกับนางสมิงและวีรบุรุษผู้กล้านามศรีปราชญ์ได้เริ่มจืดจางและหายไป คงไว้แต่คำสร้อย หญิงงามนามหนึ่งที่ได้เป็นของกำนันจากเจ้าพ่อมิ่งเมือง และพรานศรีปราชญ์อันมีตำแหน่งผู้ปกครองหมู่บ้าน ที่ได้ปรับเปลี่ยนและตั้งชื่อใหม่ว่าหมู่บ้านห้วยจันทร์ตามชื่อเรียกน้ำตกสายใหญ่ ที่สายน้ำได้ไหลพาดผ่านหมู่บ้านตั้งแต่สมัยก่อนตั้งหมู่บ้านนับร้อยปี ซึ่งศรีปราชญ์และคำสร้อยได้อยู่กินกันมานานหลายปี อย่างไม่มีใครเคลือบแคลงและสงสัยเรื่องของนางสมิงที่อยู่ในร่างของคำสร้อย ทั้งสองมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนคือคำจันทร์โดยเมื่อแรกเกิดนั้นคำจันทร์มีร่างกายอย่างเด็กทั่วไปไม่มีอะไรผิดแปลกแต่มีสิ่งที่ปรากฏชัดออกมาคือคำจันทร์มีรอยสลักสีแดงรูปยันที่วงขดกันเหมือนก้นหอย และมียอดปลายแหลมที่ตรงท้ายทอย ศรีปราชญ์จึงเกรงว่าอาจมีคนสงสัย จึงได้นำสร้อยอาคมอย่างที่ใส่ให้คำสร้อย มาใส่ให้ลูกสาวของตนเพื่อไม่ให้รอยนั้นปรากฏและนอกจากนั้นได้ทำพิธีสาปให้คำจันทร์เป็นดั่งมนุษย์ทั่วไป และจะไม่มีอาการใดๆปรากฏแต่ก็มีสิ่งที่อยู่เหนือกำหนดของศรีปราชญ์คือตามวิสัยของผู้ได้ชื่อว่าเป็นสมิงนั้น เมื่ออายุครบสิบห้าปีจะมีอำนาจและร่างกายถึงวัยแปรผัน นางจะกลายร่างเป็นนางสมิงในคืนอมาวสีอย่างเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งตอนนี้คำจันทร์มีอายุสิบสี่ปีแล้ว และอีกไม่กี่เดือนก็จะครบกำหนดสิบห้าปีศรีปราชญ์จึงจำต้องหาวิธีไม่ให้คำจันทร์ออกอาละวาดเพราะกลัวจะเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนอย่างแม่ของนางเพราะหากมีใครแพร่สะพัดเรื่องนางสมิงออกไป คราวนี้คงไม่ใช่ตนแล้วที่จะปราบได้แต่หากต้องเป็นผู้มีวิชาอาคมทุกสารทิศมากันอย่างแน่นอน และหากวันนั้นมาถึงแม้แต่ศรีปราชญ์ผู้เป็นพ่อเองอาจจะช่วยนางไม่ได้ แม่จ๊ะคำจันไปเก็บดอกไม้ป่าที่ธารน้ำตกนะจ๊ะจะได้มาให้พ่อบูชา คำจันสาวน้อยที่ดูผุดพอง และเต่งตึงกว่าสาวชาวป่าทั่วไป นั่งบอกผู้เป็นแม่ที่นั่งผ่าไม้ไผ่ มาทำตอกไว้มัดขนมอย่างพวกข้าวต้ม และเอาไว้ใช้แขวนตากเนื้อสัตว์ด้วยท่าทีคล่องแคล่ว ไปคนเดียวหรือลูกเรียกบัวเจือนไปด้วยสิ บัวเจือนที่แม่พูดถึง คือสาวชาวบ้านที่อายุเท่ากับคำจันทร์และเล่นกันมาตั้งแต่เด็กแต่เสียทีบัวเจือนนั้นมีผิวคล้ำดำอย่างพ่อ จึงดูแปลกกว่าชาวบ้านแถวนี้ และไม่ค่อยมีเพื่อนตอนเด็กแต่คำจันนั้นเป็นคนจิตใจดีและมักเล่นกับบัวเจือนเสมอ เลยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่นั้น จ้าแม่เดี๋ยวแวะไปชวนบัวเจือนแล้วจากรีบกลับมานะจ๊ะ ผู้เป็นแม่พยักหน้าให้และยิ้มให้น้อยๆแทนคำตอบก่อนคำจันจะถือตะกร้าสานใบเล็กแล้วเดินไปทางท้ายหมู่บ้านแต่ไม่ลืมที่จะแวะชวนบัวเจือนไปด้วย บัวเจือนบัวเจือนบัวเจือน คำจันสอดสายตาพร้อมร้องเรียกแต่ก็ไม่เห็นบัวเจือนออกมา จนลุงอินแปงพ่อบัวเจือนชะเง้อคอลงมาจากบ้านแล้วร้องบอก บัวเจือนมันไม่อยู่ดอกคำจันเข้าไปเก็บเห็ดกับละอ่อตั้งแต่เช้ารุ่งแล้ว พ่อของบัวเจือนบอกดังนั้นก่อนคำจันจะทำหน้าเศร้านิดหน่อย แล้วบอกลาลุงอินแปงเดินไปที่น้ำตกห้วยจันคนเดียวเพื่อไปเก็บดอกไม้ป่ามาให้พ่อของตนบูชาจนเดินไปได้สักพักตลอดทางมีชาวบ้านเดินสวนกันไปมาแล้วทักทายกันตามปกติ และยิ่งถ้าเป็นผู้ชายวัยหนุ่มยิ่งชอบเวลาที่ได้เจอคำจันทร์เพราะเป็นคนรูปร่างได้สัดส่วน ยิ่งผ้ากระโจมอกที่พันกายไว้เผยให้เห็นลำคอระหงและไหล่ลาดบวกกับส่วนหน้าท้องที่แบนราบและขอดเป็นทรงอย่างมะม่วงป่า ส่วนท่อนล่างนุ่งผ้าถุงสีเปลือกหมากเหน็บเอวแน่นแต่ยังมีผ้าคลุมกายสีตุ่นคลุมอยู่แต่กระนั้นก็ยังดูเย้ายวนและสะกดสายตาผู้พบเห็นยิ่งนัก อ้าวคำจันเจ้าจะไปน้ำตกหรือใหญ่ไม่ชวนพี่เล่าจะได้เดินไปเป็นเพื่อน ระหว่างที่เดินผ่าน ชายหนุ่มผู้หนึ่งในหมู่บ้านที่ชื่อผาคำก็เอ่ยทักคำจันอย่างจะเกี้ยวพา อย่าเลยจ้าฉันไปคนเดียวจะสะดวกกว่าฉันไปละเดี๋ยวดอกไม้จะเหี่ยวเสีย คำจันปฏิเสธไป ก่อนจะรีบเดินเพื่อตัดบทสนทนา พอไปถึงเสียงน้ำตกที่ลาดลงมาจากเพิงผาก็ดังสิงแซ่พร้อมกับเสียงนกที่บินว่อนลงมากินน้ำ และจับปลาตัวเล็กกินเป็นอาหารแถมยังมีผีเสื้อหลากสีบินว่อนเป็นกลุ่มทั่วบริเวณ จนคำจันอดไม่ได้ที่จะวิ่งตามพวกมันก่อนจะมีผีเสื้อตัวหนึ่งบินมาจับที่นิ้วของคำจันแล้วมันก็รีบบินออกไปในที่สุดจากที่คำจันคิดว่าจะมาเพียงเก็บดอกไม้แล้วรีบกลับแต่ด้วยความงามและความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติจึงทำให้คำจันนั้นหลงระเริงกับสิ่งรอบกาย และได้วิ่งตามผีเสื้อตัวหนึ่งไป จนมันไปหยุดดูดเกสรของดอกจันผา ซึ่งเป็นดอกไม้ที่มีเพียงในหมู่บ้านนี้เท่านั้นโดยดอกไม้นั้นเบ่งบานอยู่บนก้อนหินใหญ่ ที่วางพาดเป็นชั้นบนผาน้ำตกด้วยความสนใจและอยากได้ คำจันจึงปีนขึ้นไปจนได้เห็นดอกจันผาเต็มเต็มตาดอกของมันมีสีแดงสดอย่างเลือดนกแต่เกสรนั้นกลับเป็นสีดำสนิทดูน่ากลัว มันส่งกลิ่นเย้ายวนอย่างดอกราตรีที่ส่งกลิ่นไปทั่วในยามค่ำคืนไม่มีปานเห็นดังนั้น คำจันจึงได้เอื้อมมือจะไปเด็ดดอกจันผาแต่จู่ๆก็มีลมวูบใหญ่สั่นไหวไปทั่วบริเวณ มันเหมือนเป็นลมพายุหมุนลูกใหญ่ที่มีแรงมหาศาล คำจันต้องนั่งลงขดตัวหลังซอกหินเพื่อไม่ให้ตนนั้นปลิวไปตามลมที่พัดมาไม่หยุดส่วนต้นไม้ก็ไหวกันโชกอย่างแรงจนบางกิ่งหักโค่นลงอย่างไม่น่าเชื่อก่อนที่เสียงดังพึบพับอย่างนกอินทรีตีปีกจะดังสนั่นไปทั่ว แล้วครู่หนึ่งมันค่อยๆเงียบเสียงลง และทุกอย่างก็กลับมาปกติดังเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคำจันเหยียดตัวหันมองไปรอบกาย ก่อนจะเห็นว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมเพียงแต่ดอกจันผาที่คำจันอยากได้นั้นมันร่วงหล่นสู่พื้นข้างล่างไปเสียแล้วด้วยความที่อยากได้ จึงรีบลงจากเพิงผาเพื่อไปดูข้างล่างว่ามันร่วงหล่นไปอยู่จุดใด พอเดินลงไปถึงลานหินกว้างด้านล่างสอดสายตาไปดูแต่ก็ไม่เห็นดอกไม้ที่ว่าเลย จึงได้แต่ยืนถอนหายใจอย่างนึกเสียดายเพราะถ้าได้นำกลับบ้านไปพ่อคงดีใจมากแน่ๆแต่ระหว่างที่คำจันหันหลังกำลังจะเดินกลับไป เสียงปริศนาก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เจ้ามองหาดอกจันผานี้ใช่หรือไม่ คำจันหันควับตามเสียงไปในทันทีก่อนจะเห็นว่าเป็นหนุ่มรูปงามผู้หนึ่งที่นุ่งเพียงโจงกระเบน ที่เสื้อแขนกุดย้อมครามที่ตรงกลางผ่าลงจนสุดคำจันทำหน้าฉงนใจ เพราะไม่เคยเห็นผู้ชายผู้นี้ในหมู่บ้าน และเมื่อครู่นี้ตนก็อยู่ที่นี่เพียงคนเดียว และหากมีผู้อื่นที่ไม่ใช่คนในหมู่บ้าน ก็ไม่น่าจะข้ามเขตอาคมเข้ามาได้ง่ายแต่คำจันคงมัวแต่คิดถึงที่มาของชายคนนี้จึงลืมเอ่ยปากถาม ชายผู้นี้จึงเป็นฝ่ายพูดขึ้นก่อน ข้าเห็นดอกไม้นี่ร่วงลงมาจากเพิงผาก็เลยเก็บไว้เห็นเจ้ามองหาอยู่นานมันเป็นของเจ้าหรอกหรือ คำจันได้สติก่อนจะมองไปที่ดอกจันผาสีแดงสดแล้วตอบไป มันยังไม่ใช่ของข้าดอกเพราะข้ายังไม่เด็ดมันด้วยซ้ำตอนนี้ท่านเก็บมันได้เท่ากับมันเป็นของท่านแล้วท่านเอาไปเถิด คำจันเอ่ยบอกก่อนชายผู้นั้นจะเดินเข้ามาใกล้ แล้วนำดอกจันผานั้นมาดมด้วยกลิ่นหอมติดจมูกแล้วยื่นไปให้คำจันด้วยสายตาอย่างรักแรกพบ หากมันตกเป็นของข้าแล้วข้าขอยกมันให้เจ้าเพราะดูมันจะดูเข้ากับเจ้าเสียมากกว่า คำจันรับดอกไม้นั่นมาอย่างว่าง่ายก่อนจะสะดุ้งตกใจเมื่อได้ยินเสียงแว่วๆเหมือนแม่ของตนเรียกจึงต้องรีบขอตัวเพราะกลัวแม่จะเห็นว่าอยู่กับคนแปลกหน้า ขอบใจท่านมากที่มอบดอกจันผานี้ให้แก่ข้าแม่ข้าคงมาตามหาแล้วคงต้องลาท่านเสียตอนนี้ คำจันพูดจบก็รีบหันกลับไปแต่ชายผู้นั้นกลับห้ามไว้ เดี๋ยวก่อนข้ามีนามว่าเวไตร แล้วเจ้าเล่าบอกชื่อข้าให้หายแคลงใจหน่อยเถิด เขาถามอย่างต้องการคำตอบที่สะท้อนออกมาทางสายตา คำจันข้าชื่อคำจัน คำจันพูดแค่นั้นก่อนจะรีบเดินลับสายตาไป มีเพียงแต่เวไตรผู้นี้ที่หยุดยืนมองไม่ไปไหนเพราะเขารู้แน่แล้วว่าคงตกหลุมรักหญิงคำจันผู้นี้เสียแล้ว ฝ่ายคำจันก็ได้แต่เดินกลับบ้านตามแม่ไป แต่ก็ไม่ได้บอกแม่ไปว่าเจอกับเวไตร และมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นบ้าง ส่วนดอกไม้ที่ได้มานั้นคำจันไม่ได้นำไปให้ผู้เป็นพ่ออย่างที่คิดไว้ในตั้งแต่แรกแต่เพียงเก็บไว้ที่ใต้หมอนในห้องนอนของตนเองที่อยู่ข้างพ่อกับแม่จนตกดึกคืนนั้นคำจันก็ได้ฝันถึงชายผู้นั้นอีกว่าเขาทั้งสองได้ร่วมรักกันอย่างแนบแน่นจนคำจันสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วรู้ว่าตนเองฝันไป นึกละอายใจว่าตนนั้นเป็นหญิงแต่หากไปฝันเรื่องอย่างว่าจากชายแปลกหน้าหากพ่อแม่รู้คงไม่พอใจอย่างแน่นอน จึงได้นำดอกไม้ใต้หมอนขึ้นมาดูแต่ที่น่าตกใจคือดอกจันผานั้นมันไม่เหี่ยวเฉาเลยทั้งที่ผ่านมาเกือบหนึ่งวันแล้ว คำจันจึงได้นำผ้าขาวมาห่อแล้วซุกไว้ในหีบผ้าของตนเองอย่างหวงแหน ตัดมาอีกฟากหนึ่งของหุบเขาทิศใต้ณหมู่บ้านอีกาดำซึ่งผู้ปกครองนั้นหาใช่ใครได้นอกจากมักคาบุรุษผู้พี่ของสี่ปราชญ์ที่ถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านและได้มาก่อตั้งหมู่บ้านเป็นของตนเองจนมีประชากรมากมายนับร้อยคนผู้คนที่นี่ต่างแต่งกายอย่างชาวบ้านทั่วไปแต่หากเป็นสีดำ และทำมาหากินโดยการล่าสัตว์ป่าพร้อมกับถลกหนังของมันมาทำเป็นของขลังมนต์ดำ หรือแม้แต่กระทั่งพวกเขี้ยวสัตว์อย่างเสือและหมูป่าก็นำมาแขวนคออีกงาช้างที่ล้มมาก็ถอดถอนเอามาประดับบ้านเรือน ซึ่งต่างจากหมู่บ้านของสี่ปราชญ์เป็นอย่างมากที่อยู่อย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน พ่อเจ้าพ่อเจ้าไปดูที่ลานแดงเถิดตอนนี้กำลังเกิดการต่อสู้จนอลวนไปหมด จู่ๆมีชายคนหนึ่ง วิ่งรีดท่าทางรีบร้อนมาทางบ้านของมักคา โดยแจ้งว่ามีเหตุวุ่นวายที่ลานแดงซึ่งมันเป็นลานที่คล้ายกับเป็นสังเวียน ไว้ให้เหล่าชายฉกรรจ์นั้นได้มาประลองฝีมือกัน หรือฝึกวิชามีดหมัดหมอผีแต่ไม่ใช่ใครจะทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าได้ จะต้องมาขออนุญาตจากมักคาเสียก่อน แต่เมื่อเป็นดังนี้ต้องไปดูให้แน่ใจว่าใครเป็นผู้ขัดคำสั่ง ดังนั้นมักขาจึงเร่งลงจากเรือนไปยังลานแดง จนไปถึงก็เห็นชาวบ้านยืนล้อมวงกันเป็นวงกลม คาดว่าน่าจะมีคู่มวยอยู่กลางวง ชาวบ้านต่างส่งเสียงเชียร์กันดังลั่นอย่างสนุกสนาน บ้างก็ถึงขั้นลงเงินพนันกัน หยุดบัดเดี๋ยวนี้ทำอะไรกัน เสียงตวาดกร้าวของมักคาทำให้ชาวบ้านแตกวงหนีไปคนละทิศคนละทาง จนเหลือแต่คู่มวยที่เป็นชายสองคนกำลังกอดรัดฟาดหมัดใส่กันอย่างดุเดือดแต่มักคาเห็นกลับไม่ได้เข้าไปห้ามแต่อย่างใด กลับยืนดูอย่างชอบใจ โดยผู้ที่กำลังได้เปรียบในตอนนี้คือชายผู้มีรูปร่างบึกบึนผิวสีคล้ำแต่หากมีมัดกล้ามอันแน่นขนาดไปทั้งตัวใบหน้าคมคายจมูกเป็นสันตระหง่าน ดวงตาคมสีดำอมแดงอย่างพวกอีกาคิ้วหนาผมสีดำคลับกำลังชกเข้าใบหน้าของคู่ต่อสู้อย่างเดือดดาลที่สัดส่วนใกล้เคียงกันแต่หากคงดูอ่อนแอกว่าก่อนที่ฉากสุดท้ายผู้เหนือกว่าจะฟาดหน้าแข้งใส่ก้านคอคู่ต่อสู้จนล้มไปกับพื้น จึงถือว่าผู้นั้นแพ้การประลองในครั้งนี้ เสียงปรบมือดังขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มเหยียดของมักคาก่อนคนที่อยู่ในวงจะหันมามอง แล้วเรียกลูกน้องให้นำร่างคู่ต่อสู้ที่หมดเรี่ยวแรงอยู่กับพื้นไปรักษาตัว ก่อนจะเดินมาหามักคา เก่งมากลูกพ่อ <laughs> มักคาพูดออกมาและแน่นอนว่าชายผู้นี้คือบุตรชายของมักคาผู้จะเป็นทายาทสืบทอดเผ่าอีกาในรุ่นต่อไป โดยเขาผู้นี้มีนามว่าวาตะที่แปลว่าลม ซึ่งที่มาของบุตรชายผู้นี้ ได้ถือกำเนิดจากหญิงนางหนึ่งที่มักคาได้มาจากหมู่บ้านอื่น เมื่อคราออกไปหาแหล่งที่อยู่เสียทีที่เมื่อคลอดลูกออกมาได้ไม่นานนางก็ตายไป มักคาจึงหาเมียใหม่เพื่อมาดูแลลูกนั่นคือไลลา สาวชาวเผ่าพื้นเมืองจนวันนี้วาตะเติบใหญ่เป็นหนุ่มเต็มกายในวัยยี่สิบปีซึ่งห่างจากคำจันนั้นได้ประมาณห้าปี ส่วนนิสัยใจคอของวาตะนั้นก็คงจะเหมือนใครไม่ได้นอกจากผู้เป็นพ่อเพราะลูกไม้ย่อมหล่นไม่ไกลต้น เขานั้นชอบใช้กำลังและถือตนเป็นนาย พวกหนุ่มรุ่นน้องภายในหมู่บ้านต่างก็เป็นลูกน้องของวาตะและอีกอย่างวาตะนั้นชอบออกไล่ล่าสัตว์ใหญ่ในป่า และนำส่วนต่างๆของพวกมันมาทำเป็นเครื่องประดับอย่างเขี้ยวหมูป่าที่ห้อยเรียงกันอยู่รอบคอในตอนนี้ ข้าเบื่อนะท่านพ่อก็เลยมาออกแรงสักหน่อยแต่ไอ้พวกนั้นมันอ่อนหัดไม่สนุกเอาเสียเลย วาตะพูดอย่างไม่สบอารมณ์ <laughs> เอานาอีกไม่นานดอกวาตะเจ้าจะได้ออกแรงสมใจแน่ ผู้เป็นพ่อพูดทิ้งท้ายอย่างคิดการใหญ่ ก่อนจะเดินเคียงไหล่กันกลับบ้านไป กลับมาที่ฝ่ายหมู่บ้านห้วยจันทร์ตอนนี้ศรีปราชญ์กำลังเรียกประชุมชาวบ้านทุกคนเรื่องการทำบุญผูกป่าซึ่งพิธีนี้มีมานานแล้วจะเป็นการสักการะบูชาผืนป่าเจ้าป่าเจ้าเขาที่เชื่อกันว่าคอยปกปักดูแลชาวบ้านแล้วช่วยในเรื่องป่าให้อุดมสมบูรณ์ทำมาหากินได้อย่างปลอดภัยโดยพิธีนี้ทุกคนหรือตัวแทนในแต่ละครอบครัวต้องเดินทางเข้าไปในป่าอยู่ท้ายหมู่บ้านและต้องนำพานบายสีพร้อมผ้าขาวและด้ายสายสิญจน์ไปทำพิธีขอขมาป่านำสายสิญจน์นั้นไปผูกรอบต้นไม้ใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดในป่าซึ่งมีขนาดหลายคนโอบพร้อมกับนำผ้าขาวพันอีกรอบหนึ่งถือเป็นการเสร็จพิธีพอทุกคนรู้ดังนั้นแล้วก็พากันจัดเตรียมข้าวของเพื่อจะไปทำพิธีในเช้าวันพรุ่งนี้โดยพวกหญิงชาวบ้านก็จะพากันจัดเตรียมพานบายสีไม่เว้นแม้แต่คำจันกับแม่ที่ไปร่วมกลุ่มทำบายสีเช่นกันโอ้คำจันพับกลีบบายสีได้งามนักคนอะไรกายก็งามใจก็งามแถมฝีมือก็ปราณีตอย่างนี้แม่คำสร้อยกับพรานสีปาดคงหัวกระไดไม่แห้งแล้วผู้ใหญ่ในหมู่บ้านคนหนึ่งเอ่ยชมคำจันที่กำลังพับใบตองอย่างประณีตจนนึกเขินอายทุกคนต่างเห็นด้วยและยิ้มยกใหญ่ไม่เหมือนกับบัวเจือนที่พับอย่างไรก็ไม่สวยเหมือนคนอื่นจนใบตองแตกพังไปหลายใบโอ้ยนี่พับมาตั้งนานแล้วทำไมไม่เห็นสวยเหมือนกับเจ้าเลยคำจันรู้งี้ไปหาบน้ำกับพวกไอ้อิ่มดีกว่าบัวเจือนพูดเสียงเงางอดอย่างนึกฉุนตัวเองที่ทำงานฝีมืออย่างผู้หญิงเขาไม่ได้สักอย่างแต่ถ้าพวกหาบน้ำผ่าฟืนหรือเข้าป่านั้นถนัดนักจนผู้หญิงคนอื่นที่นั่งอยู่พากันหัวเราะขบขันอย่างน่าเอ็นดูมันก็ไม่แย่ขนาดนั้นดอกบัวเจือนอันนี้ก็ใช้ได้คำจันพูดให้กำลังใจพร้อมกับชี้มือไปที่กลีบใบตองที่วางอยู่ตรงหน้าบัวเจือนบัวเจือนหยิบขึ้นมาก็ถอนหายใจอีกเช่นเคยเพราะมันแตกไปอีกอันเสียแล้วพอมาถึงรุ่งเช้าทุกคนต่างพากันเดินถือข้าวของผ้าขาวพานบายสีและพากันเดินตามสีปราดหัวหน้าหมู่บ้านเข้าป่าไปตั้งแต่หมอกแรกยังไม่ลงสู่ยอดหญ้าคำจันและแม่พร้อมกับบัวเจือนและผู้หญิงคนอื่นก็ตามเข้ามาต่างสวมผ้าคลุมหัวอย่างมิดชิดและก็ตบท้ายด้วยชายฉกรรจ์อีกหลายคนที่พากันเดินมุ่งหน้าเข้าไปในป่าตลอดทางเดินเต็มไปด้วยความเงียบมีเพียงเสียงก้าวย่างที่เหยียบลงบนผืนป่าดังกรอบแกรบสีปราดและชายคนอื่นต้องคอยถากถางแล้วตัดกิ่งไม้ที่ขวางทางเดินนั้นออกเป็นครั้งคราวเพื่อให้สะดวกแก่คนที่ตามหลังมาป่านี้เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากจึงมีสัตว์จำพวกกระต่ายป่าและหมูป่าอยู่มากแต่นานๆทีชาวบ้านจะออกมาล่าสัตว์ใหญ่กันเพราะสีปาดเองจะห้ามไม่ให้ชาวบ้านออกมาล่าสัตว์เกินความจำเป็นและส่วนใหญ่จะกินพวกปลาเป็นหลักและยังมีพืชพันธุ์นานาชนิดทั้งดอกกล้วยไม้ป่าหลากสีสันบนต้นไม้ หรือดอกหญ้าหนวดแมวที่ใช้เป็นยาสมุนไพร หรือแม้แต่กล้วยป่าและพวกลูกว่าที่นกมันชอบกิน จนเดินเข้ามาลึกเรื่อยๆก็เริ่มได้ยินเสียงนกดังจอแจกัน อย่างกำลังประชุมอะไรกันเสียอย่างนั้นแถมยังมีลูกกระต่ายป่าเล็มกินหญ้าอ่อนอยู่ด้านหน้าแม่ของมันแต่ชาวบ้านก็เดินหลบหลีกไม่ได้ไปรบกวนแต่อย่างใด เพราะวันนี้ห้ามใครฆ่าสัตว์ป่าเด็ดขาดเพราะจะทำให้ไม่เป็นมงคลแก่พิธี และเจ้าป่าเจ้าเขาจะโกรธเอาได้ จวบจนศรีปราชญ์เป็นผู้หยุดฝีเท้า ทุกคนจึงหันไปมองด้านหน้า บัดนี้ปรากฏต้นไม้ยักษ์ขนาดหลายคนโอบตั้งต้นตระหง่านแผ่กิ่งก้านสาขา สร้างร่มเงาให้กับเหล่าสัตว์ป่า มีเสียงนกร้องดังกันจอแจ แต่ก็ต่างวิ่งกรูกันออกไปเมื่อเห็นคนย่างก้าวเข้ามาก่อนศรีปราชญ์จะสั่งให้ชาวบ้าน นำบายสีมาให้และนำไปวางใต้ต้นไม้ใหญ่ พร้อมสวดร่ายมนต์ตามพิธีทุกคนต่างพากันพนมมือและตั้งอธิษฐานก่อนจะนำผ้าขาวและสายสิญจน์ไปผูกโยงรอบต้นไม้ โดยต้องพันทั้งหมดสามรอบพร้อมทั้งหลับตาตั้งจิตอธิษฐาน โดยแต่ละรอบนั้นทุกคนก็ปฏิบัติตามจนมาถึงรอบที่สามเป็นคำจันเองที่เกิดลืมตาขึ้น และเหลือไปเห็นกวางหนุ่มรูปงามตนหนึ่ง กำลังเดินอ้อยอิงเล็มหญ้าอ่อนซึ่งห่างออกไปไม่ไกลนักจนทำให้คำจันลืมว่าตนเองกำลังทำพิธีผูกป่าอยู่แต่ด้วยความที่กวางตนนั้นงามสะกดใจกว่ากวางป่าทั่วไป และชวนให้จับต้องยิ่งนักจึงได้ปล่อยสายสิญจน์และสะกดตามรอยกวางตนนั้นไปในทันที ซึ่งมันได้เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆอย่างไม่หยุดหย่อน จนพาคำจันที่จับจ้องอยู่ต้องเดินตามไปอย่างหลงระเริง ไม่สนใจกับสิ่งรอบกายเลยแม้แต่น้อยจนสุดท้ายได้เดินหลงเข้าไปในป่าลึกซึ่งกว่าจะได้สติกวางตนนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ส่วนคำจันหันไปมองรอบกาย เห็นแต่ป่าไม้อันรกครึมและอึมครึม และไม่เห็นแม้แต่ทางออกเลย เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำเล่าให้ฟังในคืนนี้โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับใครมีเรื่องเล่าสามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจ Facebook เล่าเรื่องหลอน Channel สำหรับเล่าเรื่องหลอนในคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ